หูยชอบ ฉันชอบความที่นิ่งๆอยู่แล้วแบบอู้อู้แล้วเป็นเทียนออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันดูแบบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำ ใน EP นี้ครูจี๊ปได้รับข้อความจากมากมายหลายท่านนะครับบอกว่าอยากให้ครูจี๊ปรีแอคการแสดงชุดอั้วไขคำรหัสของมมสหน่อยนะครับส่งลิงก์มาบวก1บวก1บวก1โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมการแสดงชุดอั้วไขคำรหัสนะครับของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเราไปชมแบบหัวโล่งๆให้การแสดงทำหน้าที่สื่อสารแทนคำอธิบายและขอขอบคุณช่องบ่าวริมโขงด้วยครับแหมน้องคนนี้หน้าคุ้นๆนะคนขวาสุดเนี่ยโอเคไปชมกันเลยจ้า ตายแล้วการแสดง19นาทีเลยเหรอเนี่ย ฉันตาแฉะแน่ อ๋อเป็นโชว์ที่เป็นเล่นที่ ลาน เหมือนใครบอกว่าเป็นลานจอดรถลานอะไรสักอย่างหนึ่ง เปิดโชว์มาก็เป็นนักแสดงนั้นไป อยู่ ในใต้สมทุมพุ่มไม้แล้วเหมือนจะมีผางประทีปจุดเทียน อุ้ยชอบชุดนักแสดงชายจังเลยอ่ะดูแบบ เซ็กซี่เล็กๆอุ้ยชอบ ฉันชอบความที่นิ่งๆอยู่แล้วแบบอู้อู้แล้วเป็นเทียนออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันดูแบบ มีความเคลื่อนไหวแบบ เปิดมาก็ชอบเลย <laughs> ตอนดนตรีที่อู้อู้อู้แล้วเทียน แผ่กระยายแผ่กระจายออกมาจากด้านหลังอ่ะ ก็เป็นการเหมือนอ๋อเป็นเทียนเลยไม่ได้เป็นผางเป็นเหมือนเป็นเทียนเป็นแท่งๆเลยอ่ะ เออเก๋ เออไปเปิดโชว์อยู่ในป่าเออ
ลัคนาในเบื้องนิทานธรรมถ้วยอาน
อ๋อเหมือนพญาเกริ่น
กูลู่กับนางอั้วเพิ่นแต่งไว้แต่หลัง
อ๋อคุณรู้นางอ้วโศกนาฏกรรมความรัก
เป็นพอทิฏฐิตั้งกาสีเมืองกาย
คืออั้วไขคำรหัสเหรอ เรื่องเดียวกันเหรอ
กรรมจึงมาพ้อยผัดจากกันไกลเว้น เวนแลนน้ำกรรมแลนต้องวัฏวนเวียนคอ
อ๋อ
คือปูไตขอบดง
เสร็จปุ๊บก็มีนักแสดงตัวเอกออกมา
ผู้ฟังได้หำคะนิ่ง
รู้สึกใส่เสื้อ เหมือนเสื้อของชาวลาวอะเนาะ ดนตรี เพราะ ทำดี ชอบการที่คุณไปฟ้อนอยู่ในป่านะมันได้อารมณ์มากเลยอะ ยอมใจมมสนะเวลาเธอคิดงานเนี่ยเธอแบบ คิดเยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคิดเยอะแบบฟุ้งซ่านนะคิดเยอะก็ได้เยอะอะ
จันทจรจวนแจ้งแสงลับเหลี่ยมเมฆา
ชุดสวยจังเลย
เป็นเครือสาลิกาผัวเมีย
ดูเป็นแบบ ไม่ได้เป็นชาวบ้านดูเป็นแบบ เหมือน
น้ำตา
ธิดาเจ้าเมืองอะไรเล็กน้อยเนาะถ้าเป็นตามตำนานนี้ใช่ไหมเหมือนเขาเป็นธิดาเจ้าเมืองเจ้าอะไรอ่ะ
ย้อย สองตนง้อยงาไม้
คุณรูนางอ้วนอ่ะ
จะไปในปนาเวสุดพระเวทนา โอ้นอ น้อยนอเมือง
อะไรอ่ะ ตัวอะไร
สั่งดุงมาถึงเบื้อง แดนที
ตัวอะไรอยู่บนโขดหิน
่กันดาร นางคันขึ้นสิ่งใดจังจรมา ภายนี้ ฟังเสียงโศกีให้ ลวงลง มาวอน
ครูจี๊ปฟังไม่ค่อยออกนะครับต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็วรรณกรรมอีสานเนี่ยครูจี๊ปอาจจะไม่แม่นมากเนาะแต่พอรู้เรื่องราว คร่าวๆแต่แบบไม่แม่นข้อมูลมากนะครับเพราะฉะนั้น
แนมมโนคม
ตัววรรณกรรมครูจี๊ปก็จะไม่ไปแตะเนาะขอแตะในเรื่องของการทำโชว์อย่างเดียวแล้วกัน
แค่สิ่ง
ไม่ก้าวล่วงในเรื่องของวรรณกรรมเนาะ ก็ให้เกียรติตัววรรณกรรม
จังใหญ่อย่างมายัง
ให้เกียรติผู้สร้างงานที่ก็คงจะไปรีเสิร์ชมา
แดนที่กันดาร
แน่นแล้วล่ะแล้วมาทำอ่ะ
ขอนั่งค้า
เพราะไม่งั้นก็คงจะ ผ่านมืออาจารย์ที่ปรึกษามาไม่ได้
คอยจะมาฟัง
<laughs> ได้ข่าวว่าอาจารย์ที่มมส.นี่ตรวจงานนี่ก็แอบละเอียดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อะไรอ่ะ
นางงามว
อุ้ยมีทั้ง
นวนตา
นักร้องชายนักร้องหญิงเลยว่ะ
สาลิกากอยกา
สาลิกาเป็นนกเหรอ เป็นเรื่องราว
มาถึงข้าวเวลา
ความฝันเหรอหรือเป็นเรื่องราวคอมเมนต์มาหน่อยนะครับตรงนี้ครูจี๊ปไม่แม่นจริง
เกี่ยวมาถึ
ๆแต่น่าจะเหมือนแบบไปเห็นอะไรมาแล้วเป็นแบบ
ง
เป็นลางเป็นแรงบันดาลใจในลางบอกเหตุอันใดสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
สิหนีไปไกล บนจวง
ตรงนี้ครูจี๊ปไม่แม่นต้องกราบขออภัยครับ
อี ปอง
คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าคือสอง
ไม้
นก
ให้ยอดอ่อนความเอานางนี้สู่สวรรค์
ตรงนี้เขาคือใครอ่ะ หรือเป็นการอธิษฐานหรือเป็นการ อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็น
ฟังนางจาทอนั้น
เรื่องในจินตคติ
สาลิกาทั้ง
อ๋อข้างหลังใส่ปีกเป็นนกอย่างนั้นเลยเนาะ
สอง ยมมานา
โอ้ยนักแสดงชายความซิกแพคว่ะ
น้องไห้
ความแน่นของ
อาป่วย
กล้ามเนื้อไบเซปไตรเซป
อำแก่
อ้าวไปไหนอ่ะเหมือนชักนำพานาง
จะพวงเนียมนางน้อย
คนนี้ไปไหนสักที่หนึ่ง
นงคาน คอย ยัง พังความจ่าต่อ
โอ้ยตอนนี้ฉันโฟกัสอยู่กับนกตัวผู้เนี่ย
ว่ายาสุไอ คำเอ่
เหมือน improvise โดยใช้การเคลื่อนไหวร่างกายแบบ
ย ขอเจ้าคืนเมื่อ
Swan Lake
ปางทองเคย
แบบนก โอ้ยแล้วแสดงชายก็นุ่งเคล็ดมัมแบบ นุ่งเตี่ยวแบบเซ็กซี่ซะด้วยซิกแพคก็มีเลิศตรงนี้
เอาหมู่แม่
นางนกผู้หญิงก็แอบเซ็กซี่นะจ๊ะ
และ
นุ่งผ้าอยาก
เอานำ
เหมือนมีแบบแหวกข้างแหวกอะไร
ให้เอาทำคำสั่ง
โอ้ต่อตัวแล้วหนึ่ง
ฮอดถึงวาง
แข็งแรงยอมใจโอ้กระโดดโอ้
พลาคุณคำเพียง
เลิศนักแสดงชายเลิศนะ นักแสดงหญิงที่เป็นนกก็เลิศนะ
สิขอบเขียน
โอ้ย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 ชอบ choreograph นักแสดงนกจังเลยอ่ะ
ความเก่า ที
มันดูแข็งแรงมันดู strong มันดูแบบ
ขอพ ร นำเจ้า
เป็นอีสาน contem
นางร
แต่แม้ท่านี้ทำบ่อยไปหน่อยเนาะ
ำ
Swan Lake นางหงดำนางหงขาวแล้วหนึ่ง
ว่าเอ๋ยขอเจ้าคืนเมื่อตอน อย่าจอนดัน วากลุงไป
แม้ตรงนี้ก็แอบนานไปนิดเนาะ <laughs> แอบรอนานนิดนึงแอบลุ้นว่าต่อไปจะเป็นอะไร แต่โอเคมีนกตัวผู้ ให้ดูก็ปลื้มใจแล้ว <laughs> หยอกๆนะจ๊ะ เข้าสู่ช่วงฟ้อนช่วงระบำต่อใช่ไหม นกก็เอาออกไป โซโล่ฟ้อนโซโล่ เหมือนเขามาบูชามาอธิษฐานจิตอะไรสักอย่างหนึ่งไหมคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับครูจี๊ป รู้คร่าวๆจริงๆเลยอะวรรณกรรมอีสานไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่เลย แล้วไงต่อ ดูเป็น contem จังเลยอะ
โดนได้
เดินถอยหลังอย่างนี้ดูเป็น contem
นางหลวงมาทัง
ดูเป็นแบบ อุ้ยบทร้องเยอะเหมือนกันเนาะ
ที่ วางเดินพลันหลวงบอนจวงพีตางานสูงส่วนพี่
ฟ้อน
ยังหา
มาร้องเกินมาร้องฟ้อนมาร้อง
ยากยาม
บทร้องแอบเยอะเหมือนกันเนาะ
วันดาม
โอ้ยชอบซีนนี้จังเลยอ่ะ
ประกายเสียจันแจ้งสอง
นักแสดงค่อยๆถอยหลังมานี่ คุณต้องกะระยะซ้อม
นางงามมอ
วางโซนวาง pattern ดีๆเลยล่ะ
งลำเยี่ยมสงเงียวคอยกะคอยเจอ
โอ้ยฉันชอบซีนนี้จังเลยอ่ะฉันชอบซีนนี้ดูขลังจังเลยอ่ะ โอ้
ฟังว่า
นักแสดง
สา
มาฟ้อนในท่าอีสานแล้วแบบไม่ต้องทำเหมือนกันแล้วแบบ
ธุเด้อ
จัดแสงแบบนี้มันดู เข้มขลังมากๆใช้คำว่าเข้มขลัง ยืนในท่านิ่งแค่นี้ก็ดูแบบ
สาธุเด้อคุณนั่งเคยยังกังกะมอมผู้บุญเคยคำ
เข้าสู่ part ฟ้อนแล้ว อ่ะมาดูท่าฟ้อนกัน
นำน้อม
เฮ้
หอมคิงลูกนี่อา
ยอมใจผู้สร้างสรรค์ผลงานเลยนี่ต้องแต่งบทร้องเยอะขนาดไหนเนี่ย
ทอดบาทไม้
ตั้งแต่ดูมานี่มีหลายบทแล้วเนี่ย
สิสายสมให้สมแล้วพันเลยบ่เป็น
และเพลงเขาก็เพราะเพราะนะไปทำเพลงกันที่ไหนเนาะมมสเนี่ย
จังวาง ตั้งใส่มือนี้อย่าเป็น
ต้องมีสตูดิโออยู่ ที่ภาคอีสานในหัวเมืองใหญ่ๆรับทำแน่ๆเลย
เวร หาย จองไป ภายหลัง ว่าแล้วเนียดเนียดนั่งใจ ตั้ง คอยจา
ฟ้อนสักทีอยากเห็นลูกฟ้อนมานานแล้ว โอ้ เธอฟ้อนแค่นี้ทำไมฉันขนลุกวะ ดนตรีบิวด้วยอ่ะ เฮ้ยชอบโซโล่ฟ้อนอันนี้ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ อุ้ยนักแสดงคนนั้นสายตานิ่งมากเลยลูกผู้หญิงคนนั้นน่ะ อุ้ย eye contact ดี อยากดูเธอฟ้อนมานานว่าเธอถือตรงนี้มานานมากเลยอ่ะ เอาสิ
การสงัดเงีย
ทำไมฉันอินวะงงอ่ะ
บ่ฮู
ฉันอินกับอะไรเนี่ยฉันงงอ่ะ
แสงจันทร์สอดปองเอี่ยมเลยหลอดลวงมา
ฉันอินกับ perform เขามั้งฉันทำไมครูจี๊ปอินวะ
ดูนภาไก่ควงดาวเด่นลอยบน ลมพัดตีต้องไกว
ชอบการฟ้อนของหมู่มวลนักแสดงเนี่ยค่อยๆลุกขึ้นมาจัดเลเวลจัด
บ่มี พอ
ความแบบเหลื่อมๆจังหวะกันน่ะ
เดือกเดือนคอยดาวล
อ๋อฉันรู้แล้วฉันอินจากเพลงด้วยสะอึกสะอื้น
ง แน่
อินจาก perform นักแสดงด้วย
นางกะอุกอังเอาถึง เจ้าพี่เอ๋ย
โคริกราฟท่าดี
เท วาอินแทนฟ้า ลงมา สงสารโลกนางขอน้อมเนียวไหวเถิงไทยต่อพดา ขอให้อินแม่ฟ้าภายโปรดเยี่ยมตน
โอ้ยโอ้ยชอบซีนนี้ เหมือนกับ นักแสดงทุกคนเป็นอารมณ์
เยี่ยมอยากมีเข็นทุกข์ให้ซอยน้ำ
เป็นความรู้สึกของนางคนนี้ ถ่ายทอดแทนนางตัวเมื่อกี้
ก้าวนี่ถึงที่แล้วอ้วนนาง บอกซะ
ใครร้องเพลงวะเนี่ยโอ้ยเสียงสึกสะอื้นยอมใจ
หากถ้ายังปนมเบา
โอ้ยท่าสวยอ่ะ
ทาง เท่า ทั่วแม่น โอ้ยน้อแม
ทำไรแถว่ตอน
ลูกจากยอ มือนอม คุณนะ
แม้แต่ไฟแอบมืด
ผู้เป็น
แอบมองไม่เห็นตัวเอก
แม่
ใครอ่ะ ใครมาอีกตัวแล้วว่า
พระคุณมีสู่
ใครมาอีกตัวละครอีกตัวแล้วว่า
มารดาเจ้าเบ่ง
หรือใครมาอีกตัวไม่ได้ว่านะหมายถึงว่าตัวละครทำไมมาอีกตัวแล้วว่าคือใครอ่ะ
แม้ได้ถือผ้าขาทั้งคี
เหมือนเคยอ่านมานะที่แบบเป็นข้อพิพาทระหว่างสองเมืองนางนั้นนางนี้คลอดลูกออกมาแล้ว
แม้
มีปัญหากันให้แต่งกันเกิดชาตินี้ไปชาติหน้า
ได้นางดวงเหนือคิงตอนใด
อันนี้ไม่แม่นนะครับขอโทษจริงๆ <laughs> แต่สัมผัสได้ถึง
เมาอยู่ใน ผู้ทนทอง
คอน FLICT หรือปัญหา ซับซ้อนบางอย่างนั่นไงว่าแล้วนางนี้ต้องออกมาร้ายพระมหาเทวีเจ้า
สงขา ทศมาสเดือนเวลาลวงคอย
กับ พระนางกับ
คอยห้ามอย่าขลำ
เจ้านางอนันทิพย์ ถกผ้าถุงเลยว่ะ
คุณนอเบิดตลอดสิ้น
สิ้นสวยจังเลยอ่ะ
อัวบ่ล
เฮ้ยเสื้อผ้าดีนะ
บลง บุญลูกมี เหลือหลายยกย่อใส่เนื้อกัน
อ๋อแม่กับลูกเหรอหรือยังไงอ่ะ อุ้ยอารมณ์ดีนะ acting ดีนะ
อัวขอสมมาไทย แนวน้ำผู้เป็น
เหมือนมาขอโทษมาสำนึกผิดกับแม่กับอะไรสักอย่างหนึ่งหรอ
แม่ น้องเจ้าหวานจังน้ำอ้อยโตคอยจังใหญ่มา
คือถ้าคนอ่านวรรณกรรมเรื่องนี้มานะครับรู้ background
อย่าได้มีเว้นตอง
จะอินมากๆที่สุดเลยครูจี๊ปเดานะ
เติงต้นลายสาดขอให้เมิดสัตว์
นี่ขนาดครูจี๊ปไม่ได้อ่านมาไม่ได้แบบ รู้เรื่องมา react แบบหัวโล่งๆก็ยังอินกับ
ของยามนี้
บางซีนของโชว์นี้นะ
ว่าตอนนี้
ลูกสาวคนนี้ต้องเหนื่อยมากแน่เลยเพราะตั้งแต่เปิดโชว์จนถึงปัจจุบันนี้ลูกยังไม่ได้พักเลยลูกเอ้ยเหนื่อยไหมลูก
นบนอบย่อลง ให้แม่ธรณี
เหมือนมีนักแสดงชาย
ส
ออกมา
ไปถึง ไท
คือเจ้าตัวที่เปิดมาตอนแรกใช่ไหม
กูน่าด้วยสงสารสัตว์โลกพระคุณหนักเลื่อนลม
เขาเป็นคู่รักกันหรือปะ แล้วแบบมีโศกนาฏกรรมต้องพลัดพรากจากกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
บ่หาได้ทอที
อะไรอย่างนี้ไหม
ว่าแล้วเฮีย
อ
จากนี้ห้อง
ื ม
ลาสั่งนางตาย อันว่าอายผู้
เอออยากเห็นฟ้อนเออ
ลูก
เรา acting มาเยอะแล้วเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อายุ
โอ๊ยดีเป็นอะไรง่ายๆที่ดี
ติกา เจ้า
โอ๊ยดีดีจังเลยนักแสดงชายดีจัง
อ้วไปมอละนั่งเนียน
เออถ่ายทอดออกมาเป็นท่าฟ้อนเป็น
คนเดียวให้คอย
choreograph ท่าก็ได้ถ้า acting อย่างเดียวทั้งเรื่องเราก็จะดูเป็นละครดูเป็นแสงสีเสียงไปหน่อยโอ้ดีดี
อยู่ อายผู้ลูกพี่เจ้า
ดีรอสิ่งนี้อยู่ดี
เขา สิได้
อยากเห็นการถ่ายทอดอารมณ์ ผ่านท่าฟ้อนค่ะ
โอ้ยน้อพี่
ไม่ผิด
มาโนมา
ฟ้อนไปร้องไห้ไปได้
นางตัง
ฟ้อนไป inner มาได้
กะนิ่งถึงป่า
ไม่จำเป็นว่าอันไหนต้อง acting แล้วก็ค่อยมาฟ้อนรวมกันได้ค่ะ mix เลยเรารอคุณอยู่
เขียนหอดอายอยู่บ่แล้วนางแก้วสิสั่งลา
เราอยากเห็น เอ อ เฮ้ยผู้ชายก็ strong นะเนี่ย
ผู้รู้เอ๋ย ซาติบ่ได้ลวง
ดูมีความแน่วแน่ในอารมณ์ดี
นอนห่วมเฮียงสอง น้องจักตายเป็นผี ไม้อวนเธอ
เอ๊ะแต่น้องผู้หญิงบางทีครูจี๊ปสงสัยว่า
ฟัง
บางอันมันเหมือน
เมื่ออายตายไปแล้ว
ยิ้มบางอันมันเหมือน
ให้เอาปีกับแขนเด้อพี่เด้อ
ร้องไห้โอ้ choreograph ดี ไม่น่าเบื่อ
น้องตายแล้ว
เขามัดจุกอย่างนี้เลยเนาะใช่ไหม
สิเอาแหวนกับซอง
มัดจุกแดงๆอย่างนี้คือ แสดงถึงอะไรเอ่ย
เฮามาไปเอยอ
แต่เสื้อผ้าสวยจัง เสื้อผ้าผู้ชายก็สวย
เฮามาไปเอยองทั้ง
โอ้
ป่าไม้กัน
ดีดีฟ้อน
พี่เอ๋
ฉันอินแล้วเนี่ย
ยนั่งสั่งแล้วฮอดป่าบุญพี่
แล้วตัวนักแสดงที่เป็น abstract ข้างหลังมารับอีก
ยอดที่กาไว้ตอนนี้
มาเลยดิฉันมาเลยค่ะ
พระอ้วนพี่ผู้แพ้
ด้วยเพลงด้วยอะไรด้วยนะฮะ เอานักแสดงไปซ่อนหลังต้นไม้เลิศ ฉันมาหาดิฉันมา โอ้ยยอมใจแม่นางเอกคนนี้จริงๆ ตั้งแต่เปิดโชว์ยันจบโชว์ลูกไม่ได้พักผ่อนเลยลูกเอ้ย ตบมือให้นาง ต้องพานางไปเลี้ยงหมูกระทะเยอะๆนะ ผู้สร้างงานต้องขอบคุณนางเยอะๆนะ <laughs> เพราะนางเล่นแบบตั้งแต่เปิดยันปิดโอ้ย ฉันชอบอารมณ์ตรงเนี้ย หั่นเฉือนอารมณ์ได้แบบดีอ่ะ โอ้ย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 ดีอ่ะเฮ้ยทำไมฉันอินอีกแล้ววะ ขนาดมันมืดขนาดนั้นน่ะ แหมน่าจะมีแสง follow นางไปหน่อยนะ ตามนางไปหน่อยอ่ะตอนนี้มันก็เลยมืดไปหน่อยอ่ะ เพราะฉันอยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพงไม้ในตอไม้นั้น ทำไรอ่ะ ไปสู่อีกภพชาติหนึ่งเหรอไปเกิดใหม่เหรอหรืออย่างไรเอ่ย โอ้มีแสงตามไปหน่อยดี ทำไมอ่ะ อ๋อก็คงจะ ไลตุยหรือเปล่าหรือแบบไปในภพภูมิใหม่หรือไปอะไรใหม่หลังจากพรากจากกันโอเคครับสำหรับการแสดงชุดอั้วไขคำรหัสนะครับก็น่าจะเป็นการเล่าเรื่องราววรรณกรรมพื้นถิ่นอีสานนะครับน่าจะเป็นเรื่องครูนางอั้วหรือสักอย่างหนึ่งนะครับถ้ากล่าวผิดครูจี๊ปขออภัยถือได้ว่าเปิดโชว์มาได้อย่างน่าสนใจครูจี๊ปชอบมากเลยซีนเปิดที่นักแสดงถือเทียนไว้อยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่ปุ๊บ movement เคลื่อนไหวออกมาเป็นเทียนแบบฟึ่มออกมาเนี่ยตอนอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยเปิดโชว์มาก็มีความน่าสนใจหลังจากนั้นเรื่องราวนะครับก็เล่าไปเรื่อยๆปูไปเรื่อยๆแต่ว่าสังเกตว่าจะใช้วิธีการดำเนินเรื่องราวผ่านบทร้องซะส่วนใหญ่มีการแต่งบทร้องหลายช่วงหลายตอนนะครับซึ่งบางช่วงครูจี๊ปก็รู้สึกว่าก็อินกับมันมากๆเลยแต่บางช่วงครูจี๊ปก็รู้สึกว่ามันอาจจะนานเกินไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามีการเล่าเรื่องราวที่ไม่น่าเบื่อเปลี่ยนซีนไปมามีตัวละคร ที่เป็นตัวเอกมีนกนะครับออกมา perform ในท่าทางที่แบบร่วมสมัยนะครับแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวถึงปมปัญหาขัดแย้งบางอย่างนะครับหรือว่าโศกนาฏกรรมบางอย่างของตัวละครตัวนี้นะครับประกอบกับแดนเซอร์หรือว่าตัวละครช่างฟ้อนนะครับที่เป็นตัว abstract เป็นตัวเล่าเรื่องบรรยากาศที่แสดงถึงอารมณ์ของตัว ละครเอกถ่ายทอดมาผ่านท่าฟ้อนของตัวละครที่เป็นตัวประกอบก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสิ่งที่ครูจี๊ปชอบอีกอันนึงนะครับก็คือท่าโซโล่ของตัวละครเอกตัวนี้ครูจี๊ปว่ามันดูน่าสนใจและมันก็สวยงามนะครับมันทำให้เห็นถึงความรู้สึกของตัวละครเนี่ยถูกถ่ายทอดออกมาผ่าน ท่ารำท่าฟ้อน อีกอย่างหนึ่งที่ขอชมนะครับก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าของนักแสดงเสื้อผ้าสวยนะครับตัวละครแวดล้อมเนี่ยอาจจะตุกนุ่งผ้าง่ายๆแต่ว่าตัวละครที่เป็นตัวเอกเนี่ยก็การออกแบบผ้าก็ใช้ผ้าพื้นเมืองการแต่งกายให้ดูถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวละครและสิ่งที่ชอบอีกอันนึงเลยนะครับก็คือการ choreograph ท่าฟ้อนคู่หรือการ duet duo กันของตัวละครพระเอกนางเอกเนี่ยดูสิมันดูมี Mood มันดูมีอารมณ์ มันดูมีความเคลื่อนเลื่อนไหล แล้วมันก็มีแบบ inner นะครับสอดแทรกไปด้วยคือครูจี๊ปรู้สึกไม่ติดเลยที่เขาฟ้อนไปร้องไห้ไป ฟ้อนไปแล้วมี inner ไปครูจี๊ปว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ องค์ประกอบของโชว์โดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหลักนักแสดงรองนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ใช้ในการแสดงมีการแอบซ่อนหลบซ่อนในต้นไม้ใช้ ฉากเนี่ยใช้ setting เนี่ยเป็นประโยชน์อำนวยให้การแสดงเนี่ยมันเกิดความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นทำให้การแสดงชุดอั้วไขคำรหัสเนี่ยประทับใจแล้วก็มีซีนอารมณ์บางซีนที่ครูจี๊ปเนี่ยวืดขึ้นมาเลยนะแบบมวนมวนท้องแล้วแบบน้ำตาแอบคลอเลย ขอขอบคุณนะครับช่องบ่าวริมโขงขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับขอขอบคุณผู้สร้างสรรค์ผลงานที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาที่ช่วย guideline เด็กๆนะครับให้มีผลงานดีๆออกมานำเสนอแบบนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะครับที่มีผลงานการสร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเอาละครับสำหรับวันนี้ รีแอครำกับครูจี๊ปต้องลาไปก่อนใน EP หน้าจะไป รีแอคการแสดงชุดอะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วจ้า